สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ พบกับครูอีกแล้วนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนนักเรียนก็เตรียมหนังสือดินสอไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ พร้อมแล้วยังคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นักเรียนดูภาพแรกนะคะ กาต้มน้ำกับกระทะนะคะสองภาพนี้นะคะ นักเรียนถ้านักเรียนรู้จักเขานะคะ นักเรียนสามารถตอบได้เลยในเรื่องของการนำความร้อนใช่ไหมคะ แต่เขาพูดถึงไม้กับพลาสติกนะเป็นฉนวนความร้อน นักเรียนอยากจะรู้เรื่องดีๆนะคะ มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกับครูสอน นักเรียนไปพบกับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะ
ด็อกเตอร์มีอุปกรณ์ใหม่มาให้เด็กๆได้ทดลองใช้กันด้วยนะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับผลงานทดลองชิ้นล่าสุดของด็อกเตอร์ ทุกคนต้องตอบคำถามของด็อกเตอร์ก่อนสักหนึ่งข้อนะครับ เพราะเหตุใดเราจึงเลือกใช้ยางมาทำลูกฟุตบอล แทนที่จะเลือกใช้เหล็กมาทำล่ะเด็กๆ ด็อกเตอร์จะให้เวลาทุกคนคิดคำตอบนะครับ ได้คำตอบกันหรือเปล่า เอาล่ะ ด็อกเตอร์จะเฉลยให้ฟังแล้วนะ การที่เราต้องเลือกใช้ยางมาทำลูกฟุตบอล เป็นเพราะว่าวัสดุแต่ละชนิดนั้นมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการที่จะประดิษฐ์อะไรขึ้นมา เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลือกวัสดุที่มีสมบัติเหมาะสมกับสิ่งของนั้นๆด้วย ลูกฟุตบอลเป็นสิ่งของที่ต้องใช้เท้าเตะ ดังนั้นวัสดุที่ควรนำมาใช้ทำลูกฟุตบอล ก็ต้องเป็นวัสดุที่มีความทนทาน ยืดหยุ่น และอ่อนนุ่ม ซึ่งยางเป็นวัสดุที่มีสมบัติครบถ้วน เด็กๆลองนึกภาพว่าเรานำเหล็กมาใช้ทำลูกฟุตบอลดูสิ คนเตะคงนิ้วเท้าหักกันหมดแน่ เพราะเหล็กเป็นวัสดุที่มีความทนทานแต่ไม่มีความอ่อนนุ่มไงล่ะ และด้วยความที่วัสดุเป็นสิ่งที่มีสมบัติเฉพาะตัวทำให้ของเล่นของใช้บางชิ้น ไม่สามารถนำวัสดุเพียงชนิดเดียวมาประดิษฐ์ได้ เราจึงนำสมบัติของวัสดุหลายชนิดมาใช้รวมกันนั่นเอง เช่น กาต้มน้ำและกระทะที่มักจะทำมาจากโลหะ ซึ่งเป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ดี และหูของกาต้มน้ำหรือด้ามจับกระทะ ก็จะหุ้มด้วยพลาสติกหรือไม้ ซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อน เพื่อไม่ให้มือเราพองเวลาไปจับไงล่ะ โลหะ เช่น อลูมิเนียม สังกะสี ทองแดง สามารถนำความร้อนได้ดี วัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนได้แก่ พลาสติก ไม้ เป็นวัสดุที่นำความร้อนผ่านได้ไม่ดี คราวนี้ก็ได้เวลาที่ทุกคนจะได้พบกับสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งที่ด็อกเตอร์ภูมิใจนำเสนอสุดๆแล้วล่ะ แต่นแตนมันก็คือเครื่องระบุสมบัติวัสดุนั่นเอง วิธีใช้ง่ายมากเลยนะ แค่เด็กๆเอาสิ่งของใส่เข้าไป เจ้าเครื่องนี้ก็จะประมวลผลออกมาทันทีเลยว่า สิ่งของที่ใส่เข้าไปน่ะทำมาจากวัสดุประเภทใด และวัสดุนั้นมีสมบัติอะไร เดี๋ยวด็อกเตอร์จะโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนก็แล้วกันนะ จะเอาแผ่นกระจกใส่เข้าไปในเครื่องแบบนี้ แล้วกดปุ่มเริ่มเพื่อให้เครื่องทำงาน รอแป๊บเดียว เจ้าเครื่องนี้ก็จะแสดงผลขึ้นมาบนหน้าจอให้เราเห็นเลยว่า กระจกนั้นทำมาจากทราย ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต และมีสมบัติไม่นำความร้อนและเป็นฉนวนไฟฟ้า สิ่งประดิษฐ์ของด็อกเตอร์เนี่ยดีจริงๆเลยนะครับน้องๆ เราไปทำกิจกรรมสนุกๆผ่านเจ้าเครื่องนี้กันบ้างดีกว่า กิจกรรมนี้มีชื่อว่ารู้จักสมบัติของวัสดุ ให้น้องๆลากรูปภาพของวัสดุที่ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และข้อความที่บอกถึงสมบัติของวัสดุมาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอบถูก เก่งมากค่ะ
เด็กๆเห็นไหมว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย วันนี้ด็อกเตอร์ถือตำราเรื่องสมบัติของวัสดุติดตัวมาด้วย เดี๋ยวด็อกเตอร์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน ว่าสมบัติของวัสดุมีอะไรบ้าง เริ่มจากความเหนียว ความยืดหยุ่น ความแข็ง ความอ่อนนุ่ม การนำความร้อนและการนำไฟฟ้าเป็นต้นนะครับเด็กๆ หลังจากนี้เด็กๆก็ลองกลับไปสังเกตสิ่งของที่บ้านดูก็ได้นะว่า ทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง แล้ววัสดุเหล่านั้นมีสมบัติอย่างไร อย่าลืมนะครับว่า วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติที่แตกต่างกัน ดังนั้นการที่จะประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เราจำเป็นที่จะต้องเลือกวัสดุให้มีสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งานกับสิ่งของนั้นด้วย วันนี้
นักเรียนรับชมวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียนมาดูของเราต่อเลยค่ะ ดูซิคุณครูจะสอนอะไรนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนะดูคุณครูบอกสิวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติที่แตกต่างกันดังนั้นต้องเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งานจำเอาไว้เลยนะคะนะ ว่าวัสดุแต่ละชนิดเราต้องใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานเช่นหม้อนะคะหม้อต้องทำมาจากโลหะหูหม้อก็ต้องทำมาจากไม้หรือพลาสติกไม่งั้นมันร้อนถึงมือเราทำให้มือเราพองได้ใช่ไหมคะ ต่อไปนักเรียนเราก็มาดูกิจกรรมของเราบ้างละกิจกรรมการเรียนรู้นะคะการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะการใช้ประโยชน์จากวัสดุ ไทยทำอะไรได้บ้างล่ะคะนักเรียนเปิดหนังสือหน้า109หน้า109พร้อมดินสอไม้บรรทัดนะคะดูซิเขาให้นักเรียนโยงเส้นนะ เขาให้นักเรียนโยงเส้นมีอะไรมาให้บ้างล่ะก็โลหะนะสีฟ้าขอสีชมพูแก้วคอสีเขียวยางงอสีม่วงพลาสติกจอไม้นักเรียนคิดว่าโลหะต่างๆเหล่านี้จะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างล่ะคะ ลองดูซิจะเป็นคนเก่งของครูไหม นะคะ โลหะไปทำอะไร ไปทำเตาไฟฟ้าเก่งมากต่อไปแก้วเอาไปทำอะไร ขวดน้ำเยี่ยมนะ ต่อไปยางเอาไปทำอะไรคอควายยางเอาไปทำลูกบอลถูกต้องเลยครับ ต่อไปพลาสติกเอาไปทำอะไรพลาสติก ไปทำอะไรคะ ไปทำกระติกน้ำยอดเยี่ยม ต่อไปจอจานไม้ไปทำอะไรหรือตัวหนึ่งไปทำเขียงครับ เก่งมากเห็นไหมนักเรียนเป็นคนเก่งทั้งนั้นเลยนะคะนักเรียนนักเรียนได้เรียบร้อยแล้วมันไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนต่อไปเปิดหน้า111หน้า111นะคะหน้า111เจอหรือยังพลิกไป เขาให้นักเรียนทำอะไรคะแบ่งกลุ่มร่วมกันสำรวจนะ นักเรียนก็สำรวจดูว่าการจะนำวัสดุชนิดต่างๆไปใช้ประโยชน์เนี่ย ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและคุ้มค่า โดยหาภาพนะหาภาพ หรือวาดภาพและระบายสีลงในกรอบสี่เหลี่ยมและตอบคำถามนะฟังให้ดีนะ ถ้าใครวาดไม่สวยนักเรียนทำไมคะ หาภาพมาติด แต่ถ้าใครบอกฝีมือผมแน่นะเจ๋งจริงๆเลยคุณครูครับเธอก็วาดนะวาดแล้วก็ระบายสีนะคะ ดูซิของครูครูยกตัวอย่างของครูว่าอะไร อะไรคะของครู นะคะชั้นวางหนังสือทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไรคะวัสดุที่ใช้กันคือไม้นะคะวัสดุที่ใช้คือไม้ สมบัติของวัสดุล่ะมีความแข็งนะคะ 3.3 มีความแข็ง 3.4 ใช้ประโยชน์ทำอะไรชั้นวางหนังสือทำอะไรคะ วางและจัดเก็บหนังสือให้เรียบร้อย 3.5 การนำวัสดุชนิดต่างๆไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างเหมาะสมและคุ้มค่าเกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในข้อใดคะ มีอยู่อย่างพอเพียง ใฝ่เรียนรู้มีวินัยคำตอบคืออะไรคะอยู่อย่างพอเพียง ค่ะนักเรียนก็จบนะนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งลงมาในคลาสรูมหรือ ในอะไรคะไลน์กลุ่มก็ได้นะคะนักเรียนคนที่ไม่ส่งก็กรุณาส่งด้วยนะคะอย่าพูดกันบ่อยๆนะคะ นักเรียนพวหน้า112ถึง114นักเรียนทำนะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องวัสดุนะรอบตัวเราทำมามีทั้งหมด10ข้อด้วยกันทำให้เรียบร้อยยังไม่ต้องส่งนะคะนักเรียนยังไม่ต้องส่งเข้าใจไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันในวันศุกร์ต่อไปนะคะวันนี้นะหมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่นะคะ